สบายดีเนาะ มื้อนี้มาพบกับตุดตู่ปลาคราฟเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้เราจะพาไปเบิ่งก่อนสิไปเวียกแต่ละมื้อ บ่อนซื้อของกินตลาดเช้าก่อนเราไปเวียก มื้อนี้เราสิมาถ่ายเวียกประจำที่เราเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ว่าเราเฮ็ดเวียกหยัง เฮ็ดอยู่ไส อยู่บ่อนใด เพราะว่ามื้อนี้เข้าเวียกแปดโมง เราจะมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่าก่อนไปเวียกแต่ละมื้อต้องเฮ็ดจั่งใด ก็ทำอิฐก็มาเปิดร้านเนาะ เปิดร้าน เปิดร้านแล้วเราก็สิไปซื้อของกินเพื่อไปเวียก นี่ย่างมาบ่ไกลบ่อนซื้อของกิน บ่อนซื้อของกินตลาดเช้า ซื้อข้าวได้หกพัน ร้านนี้ขายหลายหลายร้านนี้ขายขายข้าวนี่
สบายดี
หก หกพันเด้อ
ว่าเอ็ดยูทูบเหรอ
YouTube YouTube
เปิดไมค์บ่
เปิดช่องใหม่ ขายหลายช่องนี่ร้านนี้
ซอยเด้อ แม่นตัวนี้เจียวซีน ตัวนี้เจียวปลา
ร้านนี้ก็ขายของกินแซ่บแซ่บร้านนี้ ขายหลายขายแซ่บ
อาจารย์ได้เพิ่นเอาบ่
เอาก้อยกะปอมเด้อ
ก้อยกระป๋อมบ่
เท่าไหร่นี่นะ
เจียวซีนเด้อทงหนึ่ง คนละสิบพัน
ก้อยกะปอมกับก้อยหอยเด้อ
เจียวซีนทงหนึ่ง อันนี้มันอีหยังเนี่ย ตัวนั้นเจียวปลาแก้ว
ตอนนั้นเจียวปลาแห้ง
เพิ่นเฮ็ดของกิน
มีเจียวปลาแห้งมีเจียวแมงม่าเพิ่น
ร้านเพิ่นเฮ็ดของกินแซ่บแล้วก็ให้หลายหลายเดะ <laughs> มีหลากหลายอาหารเพิ่น
ตัวนี้จะไปแห้งเพิ่น
ถุงเท่าไหร่
สิบพันเพิ่น มีเจียวไปแห้งมีเจียวเฮ็ดเพิ่น
เจียวเจียวเฮ็ดอ่ะ
ก้อยกระป๋อมลาบเป็ดเจียวเฮ็ดบ่ ตัวนี้เจียวเจียวซีนเด้อเฮาน่ะ เอาเจียวซีนมาเพิ่น ยิงนี่เอ้ยเจียวซีนใส่หัวคาให้แน่เด้อ ตักนั่นแหละมันมีทางนั้น
เท่าไหร่
สามสิบเพิ่น
สามสิบ
โดย จ้า
ไงได้ของกินแล้ว ก้อยกระป๋อมอาหารนั่นน่ะ บ้านนอกบ้านนาเรา ก้อยกระป๋อม ก้อยหอย ก้อยกระป๋อมถือว่าคักสุดแหละ จักหน่อยยามม่วงซ้อ
Okay, let's go.
จักหน่อยยามม่วงซ้อนี่ก้อยกระป๋อมแซ่บไปไสสาว ฮะ กลับไสเกาะ กลับห้อง ไปไปเวียกบัดนี้ หน้าโรงงาน ฮอดแล้ว นี่โรงงานโรงงานยังบ่ไข <coughs> โรงงานเราก็โรงงานวิกผมเก่าเด้โรงงานวิกผมเก่าอะอันเดอร์ลานโรงงานของญี่ปุ่นตะกี้แล้วเขาก็เขาเบิดสัญญาเช่าแล้วเขาก็อย่าเช่าแล้วก็ต่อมาก็เป็นบ่อนศูนย์กักกันโควิดเป็นศูนย์กักกันโควิดตะกี้คนกักกันโควิดในนี่โอ้หลายมีศูนย์สองศูนย์อยู่สะหวันนะเขตข่อยมาส่งข้าวอ้ายข่อยก็มานี่แหล้วนี่ขี่เข้ามาแล้วก็มาปะนี่แล้วก็เขียนชื่อบอกมาเอาเขาเอิ้นรายชื่อมาเอาโรงงานนี่ใหญ่นะเป็นศูนย์กักกันโควิดเก่าเป็นโรงงานอันวิกผมเก่าเด้ขี่เข้ามานี่อันนี้พนักงานดีเด่นประจำปีมักทันยามจำสิกินมักทัน <coughs> นี่จะเป็นของการผู้บริหารระดับสุดร่มรื่นนะสบายกว้างขวางสถานที่โรงงานโรงงานใหญ่โตมโหฬารจะไปโป้แล้วบ่ไปเฒ่า
ไป
เออจะลืมนะฮะนี่หมดสแกนนิ้ว
บันทึกสำเร็จค่ะ
มาบัดย่างกายเลย
บันทึกสำเร็จค่ะ
ฮะ ยูทูบว่าอยู่นี่ค่ะ
นี่เป็นโรงงานเนาะ
มาจะยางกายโลก เน็ต YouTube ได้เลยนี่ได้คนก้าวหน้า
นี่จะเป็นโรงงานอัน ผลิตโช้ครถ ของ MIYAMOTO อืม จะเป็นโรงงานอัน อันน่ะ ผลิตโช้ครถเนาะ ผลิตโช้ครถของ MIYAMOTO-AMADA แบรนด์ TATAR นี่จะเป็นขบวนการผลิต ขบวนการแกนข้างหน้าจะเป็นขบวนการ กระบอก
เดี๋ยวมาถ่ายคนข่าวนะ บ่ได้บ่ได้
อันนี้จะบนเป็นสถานที่บ่กินข้าวเรา สร้าง หรูหราอลังการเลยบ่กินข้าวนี่
ต้มผัก
ก็ไปลองมันยังก็ผมต้องกินกับไปล้างน้ำ
ยังเสียดายอยู่บ่
โอ้ใหญ่เลยตัวที่เต็มถุง
ก้อยกระป๋อมนี่ก้อยกระป๋อม
แตกตึม แตกตึมลงพื้นอ่า
กินข้าวก่อนเริ่มเวียก
แกตั้มบ่ได้แจ๋ว
หึ
อย่าบอกเนาะ
แจ๋ว
จะเป็นแจ่วบอง
บ่แจ๋วน้ำพัก
อืมน้ำผัก
มักเนาะแจ่วน้ำผักเนาะ
น้ำผักเป็นสีแดงได้หมดเนี่ย
มื้อละสีเขียวบ่
เจ้าเฒ่าได้หมัก
อืม แล้วเรา
เบิ่งสิกดเข้าโพสต์จักก่อน
เห็นอยู่บ่ข่อย บ่มีละวิดีโออยู่เห็นข่อยอยู่บ่
เห็น เอาสมไม้เขานำแม่
ก้อยกระป๋อม
เออกินข้าวเด้อ
เด็กในนี่คือ
เอาเหมือนกัน มีหยัง ปิ่นแหงงวดหลายอ่ะ
จะตัดสิเฮ็ด
เห็นไหม
กินข้าวเขา คือบ่ไลฟ์สด อืม
เออไผสิไปเบิ่งเฮาบ่
เอ้ามันหักมีผู้เขาเบิ่ง คอยไลฟ์สดไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไลฟ์สดไปเขาก็เบิ่งเขาติดตามมันก็ ไปอันนั้นบัดนี้
มันยากอะเฮามันบ่คือไทยไทยเฮ็ดหยังหนึ่งก็ดังลาวเราเฮ็ดยากเพราะ
เว้าบ่ได้ใด
เพราะว่าคนส่วนหลายนี่ สิเบิ่งไทย
เห็นบ่บ่
ลาวนี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เบิ่งไทย
เห็นบ่ บัวไลฮะ กับอันน่ะ
มันก็
น้องพรฮะ
มันก็ใช้เวลา
เห็นบ่
น้อย
อืม
วัดผู้มันอยากเนาะเว้า บัวไลทวิตใช้กินตำหุ่งเฮ็ด ถาดตำหุ่งความ
ตกก็ไม่บ่
บ่ได้ไปนั่งอยู่ใน
เตียง
เอ่อในเตียงอันไม้กาบซื่อๆนะ บ่แล้วก็ คนติดตามเลยแล้วก็ดังเลยบัวไลก็
ก้อยกับป้อมนี้บ่เนี่ย
เออ
เออเอามาใส่
โอ้ยเขาไปเยืองเนาะ
เออเขาประกาศเอา
เนาะ
โอ้
โดยไปหาของเอาเหลือ
ก็ได้แต่ของแปลกเนาะมากินเนาะคัก
อืม
<laughs> เราสร้างเลือกถือได้แค่ ขนาดก้อยใช้ดินบอกดินใหม่บ่เราสร้างซื้อ
มันแค่ไหมอาหารแบบบ้านนอกเรา
แม่น เราไปแล้วก็ปิ้งหมูปิ้งหมูอยู่
อืม
<laughs> ไหวเนาะ ปิ้งไก่พันบ่
ปิ้งกับข้าวแล้วไก่ตัวเป็นศพเนี่ย เอามาแหล่ปิ้งเลย ไก่มันก็ใหญ่เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อกดแชร์เลยเด้อคอมเมนต์เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ เพราะว่า แต่ละมื้อนี่ ยากเนาะเป็นลูกน้องเขาเขาสั่งอะไรกับไปเห็นสั่งได้เฮ็ด เห็นดีเขาก็ย่องครับผิดมากก็ถึงตัดเงินระบบโรงงานเรา เพราะว่า ชีวิตยังบ่นิ่งก็ต้องดิ้นต่อไปเนาะ
ขึ้นมาแต่เช้า
ชีวิตพนักงานประจำ ชีวิต
ชีวิตกรรมกร
ชีวิตเงินเดือน
ชีวิตกรรมกรเนาะสรุปไปเลย พนักงานเนาะสรุป
พนักงานโรงงานเนาะ
พนักงานรัฐพนักงาน เอกชน
อืม
ใช่เขาบอกพนักงานได้บ่ ได้คือกัน
กินแม้มะเขือนี่ กินใส่คำใหญ่ๆหรือว่าห้ามเขืออืม เผ็ดกว่าเนาะ
กินข้าวก่อนเริ่มเวียก เอาให้ก่อน เขาบอกวันชิเบิร์ดจะบอก ว่ายังไงเปิดมาเบิร์ดแบบ ว่าเขาไม่ได้รีบไง โลกยังเนาะ
เราดินไปเที่ยวหูเถอะนะ นะเครื่องเดียวคุณบอก
สิเจ้าอยู่ข้างนั้นได้อเดี๋ยวข้อยอยู่ข้าง
ปึ๊บธรรมดา
เขาสิอยู่ข้างเครื่องคือข่อยหลายเด้อ สามแผ่นลงมา
สามพัน
สามพันสี่
จะต้องรีบดูหลายแบบ
บ่บ่ บ่กล้ามาสต็อกอีก
มีปัญหาบ่
เจ็ดแสนไทยว่า บ่อยากปานใด
แสนหายวัน
ก้อยกับป้อมก้อยกับป้อมจะรอฮอดยามมันยังแซ่บ ยามม่วงซอ
ตัวห้าพัน
<laughs> เอาเลยเดี๋ยวบอกเลย
ตัวละพัน ไม่ได้แล้วตัวละพัน
สองโต๊ะห้าพัน
รับหาโตซาวนะหาโตหกโตซาวเจ็ดโตซาวนั่นน่ะ
ไม่ได้กำไรเนาะ
อ่ะจิ เอาไว้แบบนี้เนาะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่งบอล เครื่องจักรให้เบิ่งจักหน่อยแล้วก็สิ ได้ทำงานต่อเนาะ ถ่ายคร่าวๆให้เบิ่งเนาะ เพราะเพิ่นบ่ให้เล่นโทรศัพท์ในโรงงาน มีกล้องวงจรปิดเฮ็ดหยังเพิ่นฮู้เนาะ สักสองนาทีเด้อ ถ่ายวิดีโอจะปา แล้วก็มาอยู่ห้อง นี่จะเป็นหลักการทำงาน วิธีเชื่อม วิธีซิม ซิมกระบอก เบิ่งรหัสมันว่า เอฟ ไอ สิบแปด ห้าสิบหกนี่จะเป็น ยี่สิบหก มันจะเป็นกระ กระบอกของ ของโต๊ะ ของวิโก้ นี่จะเป็นคู่นะคู่หลัง ของโต๊ะวิโก้ นี่เขาซิม ซิมเพื่อบ่ให้มันหัว เป็นวิธีการ อันนี้เป็นเครื่องซิมเครื่องซิมมันนะเครื่องซิมกระบอก แล้วก็ปึ๊บบีบไปอยู่ปึ๊บถ้ามันบกเข่ากดปุ่มฉุกเฉินได้ เป็นหลักการทำงานของอะไร ของเครื่องซิม มันจะเป็นน้ำหล่อเย็น ปึ๊บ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  ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ อย่างนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ มนุษย์เงินเดือนน้อยๆเนาะ